ท่ามกลางวิกฤตโควิด-19 กลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พร้อมสนับสนุนนโยบายภาครัฐ ภายใต้โครงการ Restart Thailand ยื่นมือช่วยเหลือการจ้างแรงงานพนักงานและนักศึกษาจบใหม่ ทุกภูมิภาคทั่วประเทศกว่า 25,000 อัตรา โดยภายใต้โครงการดังกล่าว บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้จ้างกลุ่มนักศึกษาจบใหม่ระดับ ปวช ปวส อาชีวศึกษา และปริญญาตรี ที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือก และมีภูมิลำเนาในพื้นที่ปฏิบัติงานของตนจำนวน 1,600 อัตรา ให้มีรายได้และโอกาสในการฝึกฝนทักษะอาชีพภายใต้สัญญาจ้างระยะเวลา 12 เดือน เพื่อสนับสนุนงานในโครงการพัฒนาสังคมชุมชนท้องถิ่น 3 ด้าน ได้แก่ด้านการศึกษา คุณภาพชุมชนท้องถิ่น และสิ่งแวดล้อม กลุ่มปตท.เป็นอีกหนึ่งพลังสนับสนุนการจ้างงาน สร้างอาชีพให้กับคนไทย ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน